โอ้โหเต็มหัวครับน้องๆ เต็มหัวโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมึงรู้จัก RUOK เปล่า
อ๋อ
กูเนี่ย
อ๋อ
RUOK ตัวจริงเว้ย มึงตั้งไอวอลเป็นไหนควาย
เอาเตาเฮ้ยทำไมอายุเกเสียงกระโปงขี้หายเลย
กระโปรงผ้า
ใจเย็นพี่ กูว่ามันโหดมากกว่านะ เห็นไหมไม่
โป้เชื่อเลยมันโป้น่ะกูเป็น
โป
RUOK มันยิงโดนหัวกูได้เออ
อ๋อโถ อันนี้เป็นคลิปที่ผมต้องรีบมาถ่ายนะเพื่อนๆก็มีเด็กเกรียนคนหนึ่งนะก็หลายคนก็คงรู้จักนะคลิปที่แล้วเนี่ยไอเด็กที่มันบอกว่ามันเป็น RUOK เนี่ย มันแคปภาพส่งมาให้ผมนะนี่คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิป3 เดือนที่แล้วนะเพื่อนๆนี่ไงมา1-1กับกูใหม่กูไปฝึกมาแล้ว <laughs> กู SC อ๋อเออใช่กู SC RUOK กูจะเป็น RUOK ไม่ได้เหรอไอ้โง่ <laughs> นี่มันด่าผมเหรอวะเนี่ยอะไรเนี่ยไอสัตว์กูเขียนผิดเฮ้ยมีตบมุกมีตบมุกว่ะเพื่อนๆหนึ่งนะนี้อันนี้เป็นคลิปที่ผมมาพากย้อนหลังนะเพื่อนไม่ผมต้องรีบอัดคลิปนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะไม่ใช่มีแค่เด็กคนนี้คนเดียวนะมันก็มีหลายคนนะเพื่อนๆเห็นไหม ไม่ใช่มีเด็กคนนี้แค่คนเดียวนะเพื่อนมันมีหลายคนนะที่เด็กเกรียนทักมาใน Fanpage เนี่ยอะไรเนี่ย11 Free Fire ใครแพ้เสียรหัสโอ้ เนี่ยมันมีอีกเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวสร้างเองตบไก่อะไร11ไหมอยากตบไก่แล้วโอ้โหมีแต่เด็กด่าผมเนี่ย <laughs> เสียใจจังเลยว่ะ เนี่ยเห็นไหมมันมีอีกมันไม่ใช่มีแค่เด็กคนเมื่อกี้นะครับมันมีอีกหลายคนนะเพื่อนนี่11กับผมไหมเดี๋ยวผมสร้างห้องเอง11กับคนดังอะไรเนี่ยอยากอยู่ในคลิปถ้าแพ้เสียรหัสเดี๋ยวกด sub ให้ถ้าแพ้พี่ต้องเอาคลิปแพ้ลง นี่11 Free Fire อะไรเนี่ยอยากโดนอะไรก็ไม่รู้นะโอ้โหไอไก่มั่งโอ้ มันบอกมันเป็น FC RUOK มันผิดเหรอ <laughs> มันไม่ผิดหรอกครับแต่มันบอกว่ามันอ้างมันเป็น RUOK เนี่ยอันนี้ถ้าแบบอันนี้คลิปนี้ที่ผมลงเนี่ยก็คือถ้าแพ้ผมก็ลงชนะผมก็ลงนะก็ตามนั้นเลยครับนี่ถ้าผมเล่นกากนะก็ขอโทษด้วยนะผมนะ นี่ คือผมจะถนัด PB มากกว่าไงมาเล่น Free Fire มันยังแปลกๆยังไงไม่รู้อะเพื่อนๆ โอ้โหเด็กเล่นสเต็ปมันไปฝึกมาจริงๆว่ะเพื่อนๆ โอ้โหเต็มหัวครับน้องๆ แต่ว่าฝีมือเขาโหดขึ้นจริงนะผมสัมผัสได้เลยนะเพื่อนๆ เฮ้ยใครทักมาไว้สัตว์โอ้โหมึงจะทักมาในตอนนี้เนี่ย กิ๊กผมทักมานะเพื่อนๆสงสัยคืนนี้ต้องจัดสักดอกซะแล้วทักมาไม่รู้เวลาเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาลองสุ่มเพชร Free Fire เว็บนี้เลยนะเว็บ O2 Zone นะครับตอนนี้นะครับเว็บเนี่ยประกาศกิจกรรมเปิดเว็บใหม่นะครับก็ลุ้นแค่10 บาทนะครับได้โทรศัพท์มาเลยนะเพื่อนๆสุ่มทีนึงเนี่ยครั้งละ10 บาทนะเพื่อนๆ10 เครดิตหรือ10 บาทนะโอเคครับเดี๋ยวเราลองสุ่มไปทีนึงนะ ได้อะไรได้อะไรโอ้ยได้68เพชรไหนลองอีกทีดิ โอ้โหได้เกลือน้องๆดูนี่ตานี่จอกอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ดูดิครับน้องๆพี่เสียไปแค่60 บาทนะครับได้ 1,000 เพชรกลับมา โอเคครับใครที่อยากลองสุ่มก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะ ไอ้น้องคนนี้มันไม่บุกเลยว่ะมันให้ผมเข้าอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้ยผมอัดตัวว่ะขอโทษนะเพื่อนๆคือผมลากแล้วมันยิงไม่โดนเนี่ยท่านผู้ชมอย่าหาว่าผมยิงเด็กเลยนะผมลากแล้วเนี่ยแต่น้องเขาเนี่ยฝีมือเขาพัฒนาขึ้นนะเพื่อนๆแต่ว่า skill ปากมันยังเหมือนเดิมแหละดิดูดิทักมาด่าผมเนี่ย อะไรเนี่ยไอ้โง่ใช่ไหมตอนที่แล้วที่มันทักมาด่าผมว่าไอ้โง่เนี่ย มา
โอ้โหเจ็ดแม่
มึงกดย้ำเลยนะไอ้ส้นตีนไอ้เด็กเหี้ย
โอ้ยไอเด็กเหี้ยนี่
โอ้โหมันซ้ำศพกูด้วย โอ้โหไม่เพื่อนๆครับหรือว่ามันจะเกรียนผมเนี่ยมันจะอัดตัวผมมันจะเกรียนผมหรือเปล่าวะเพื่อนๆนะ จะเดินอ้อมไปถึงไหนเนี่ย มันไม่ออกมาเนี่ยดูไงดูไง อัดอย่างเดียวนะอัดกดย้ำไม่หยุดเลยนะ เฮ้ยมึงอัดหัวกูอัดบ้างกูอัดบ้าง เมื่อกี้ยิงเต็มหัวมันไม่แตกว่ะ ถ้าผมอัดตัวผมก็ต้องขอโทษเลยนะผมยิงไม่เฟี้ยวเลยเนี่ย นี่อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย มาเปล่าไอ้น้องมาเปล่า โอ้อัดตัวอย่างเนี้ย ไปหัวโอ้โหกว่าจะได้สักตัวนี่มันยากลำบากลำเบนเหลือเกินเนี่ยก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ว่าแพ้หรือชนะผมก็จะลงนะครับเพื่อนๆ โอ้ผมอัดตัวเพื่อนๆผมขอโทษ ผมยิงไม่โดนหัวเนี่ย ผมลากแล้วนะมันลากไม่โดนเนี่ย โอ้ ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนไอ้น้อง สะกิดหัวเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย ตั้งไอ้ว่าเป็นอาเล่นเลยเนี่ยตั้งไอ้ว่าเป็นบ้านเล่นเลยเนี่ย ไม่ตายอีกแล้วเข้าหัว ผมอัดตัวโอ้โหผมอัดตัวเด็กว่ะ <laughs> อยากจะร้องไห้ว่ะ อะไรเนี่ยมันทักมาแล้วอะไรเนี่ยกูอ่อนให้เฉยๆโอ้โหโอ้โหนี่มันบอกว่ามันอ่อนให้ผมเนี่ยเพื่อนๆจริงๆไม่ใช่น้องคนเดียวนะที่ทักมาขอ1-1เนี่ยมันก็แบบอะไรเนี่ย1-1ไม่พีไฟ เนี่ยมันมีอีกเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่มีผมคนเดียวนะครับนี่อะไรเนี่ย1-1ไม่ทำ Free Fire เนี่ยแพ้เลิกทำ YouTube โอ้โหขนาดนั้นเลยว่ากูลูกศิษย์อยู่ได้โอ้โหเฮียลูกศิษย์เยอะจังเลยเนี่ยมันมีแต่คนด่าผมเพื่อนๆผมนี่ไม่เข้าใจเลยว่ะ ไอสัตว์เล่นโปรโอ้โหไอเด็กนี่มันไม่ยอมหยุดด่าผมสักทีเนี่ยเอาไงกันดีกับมันดีวะผมก็ยิงกากยังอยู่แล้วยังว่าผมโปรอีก โอเคครับสวัสดีผมก็ขอลากันไปก่อนนะโอ้โหมึงก็หาคุกหาตารางให้ผมอีกแล้วเนี่ยเอารูปใครมาก็ไม่รู้นี่ เอารูปใครก็ไม่รู้มาติดเนี่ยเอาเฟซไก่มาทักมาด่าผมอีกโอเคผมเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ
The beauty of the world, Savannah. Let's all take a whirl. Savannah.